สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแจ้ง FC หรือว่าเพื่อนๆนะครับ ว่าเหรียญ5บาท2รุ่นนี้นะครับ ที่เป็นแบบปกติหาง่าย ผมก็รับซื้ออยู่นะครับ แบบนี้คือแบบปกติหาง่ายนะครับ ผมจะรับซื้ออยู่นะครับ ถ้าแบบหายากก็มีนะครับ แต่ว่า ผมจะไม่พูดถึงนะครับในคลิปนี้นะครับ ก็ไปย้อนชมคลิปเก่าๆที่ผมให้ความรู้นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดแบบธรรมดานะครับ ที่หาง่ายนะครับ เป็นเหรียญ5บาทครุฑเฉียงนะครับ แล้วก็เหรียญ5บาทครุฑตรงนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่9นะครับ ซึ่งเลิกผลิตไปนานแล้วนะครับ แบบนี้คือแบบปกติที่ยังหาง่ายนะครับ ก็มีเพื่อนๆที่ส่งรูปให้ผมดูเยอะแยะนะครับ ผมก็ตอบว่าไม่ซื้อบ้าง หรือผมเสนอราคาให้ไปก็เพื่อนๆก็บอกว่าขอเก็บไว้ก่อนนะครับ ก็เพราะว่า ถ้าเพื่อนๆมีอยู่แค่ เหรียญ2เหรียญนะครับ ก็จะไม่คุ้มค่าส่งนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเหรียญ ผ่านใช้ดังลักษณะที่ผมนำมาให้ชมอยู่ณขณะนี้นะครับ สภาพแบบนี้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ อยู่ที่ ประมาณ 8 บาทถึง 10 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าสภาพแบบนี้นะครับ แต่ถ้าสภาพสวยไปกว่านี้ ราคาก็จะแพงขึ้นนะครับ หากว่าเพื่อนๆมีนะครับ ผมก็ยินดีรับซื้ออยู่นะครับ แต่เพื่อนๆ คงจะมีหลายเหรียญนะครับ ถึงจะคุ้มค่าส่งนะครับ ซึ่งถ้าสภาพแบบนี้ผมให้เหรียญละ 10 บาทนะครับ ก็ลองส่งรูปให้ผมดูนะครับ ส่วนท่านจะขายหรือไม่ขายนั้นก็ว่ากันอีกทีนะครับ แต่ถ้าสภาพแบบนี้ผมให้เหรียญละ 10 บาทนะครับ เพราะว่า ตามตลาด ซื้อขายเหรียญก็ราคาประมาณนี้นะครับ ถ้าเหรียญสภาพผ่านใช้นะครับ แต่ถ้าว่าเหรียญที่ท่านส่งมานั้น ไม่ใช่แบบธรรมดาหาง่ายแบบนี้ แต่เป็นแบบ หายากผมก็จะให้ราคาที่สูงไปนะครับ ซึ่งผมจะบอกเองนะครับ เมื่อเพื่อนๆส่งรูปมานะครับ ผมจะเป็นคนบอกให้เองนะครับ ว่าเหรียญที่ท่านส่งมานั้นเป็นแบบหาง่ายหรือแบบหายากนะครับ ราคาจะเท่าไหร่ ผมจะเสนอราคารวมให้เพื่อนๆจะ ขายหรือไม่ขายก็ว่ากันอีกทีนะครับแต่ผมก็ยินดีรับซื้ออยู่นะครับ ถ้าแบบหาง่ายแบบนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อเป็น ID Line นะครับ ผมใส่ไว้ที่ชื่อคลิปนะครับ ก็ฝากหน่อยนะครับ หากเพื่อนๆมีนะครับ แบบปกติหาง่ายเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ผมก็ยินดีจะรับซื้อนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะขายนะครับ แต่ผมให้เหรียญละ10 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ ถ้าสภาพแบบนี้นะครับ ถ้าสภาพสวยก็ว่ากันไปอีกทีนะครับ หรือว่าเหรียญที่ท่านส่งมานั้นเผอิญเป็นเหรียญแบบหายาก ผมก็จะ บอกให้นะครับ จะเป็นเหรียญหาง่ายเหรียญหายาก ผมก็ยินดีบอกให้แบบ ตรงๆเลยนะครับ แต่ถ้าแบบหาง่ายสภาพแบบนี้ผมให้เหรียญละ10 บาทนะครับ แต่เพื่อนๆต้องมีเยอะหน่อยนะครับ ถึงจะคุ้มค่าส่งนะครับ ก็ลองส่งรูปให้ผมดูหน่อยนะครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ที่ชื่อคลิปนะครับ